โอเค สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็มาเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วัน วันพุธนะครับนะ วันพุธนี่ราคาเป็นยังไง เรากลับมาที่ตรงนี้ครับ ตรง time frame week เนี่ยนะครับนะ เราเห็นแล้วว่าราคานี้นะครับแอบกลับเข้ามาใน ตัว fair value gap นะครับ นะครับ ที่เรา ได้ตีเอาไว้นะครับนะ มาดูใน time frame day ครับ นะครับ ราคาลงลงลง แล้วก็พอวันจันทร์นะครับ ราคาเริ่มจะกลับตัวขึ้นนะจันทร์อังคารพุธนะครับ มาหา target ของเราละนะครับนะ ก็คือมาถึง fair value gap นะ แต่ว่ามันมาถึงตรงนี้ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ เอ็ม สิบห้า นะครับ ดูใน ในวันที่ผ่านๆมานะครับ เอาเป็น เอช หนึ่ง ดีกว่า ในวันที่ผ่านๆมานะครับนะ เรา เห็นแล้วครับว่าราคามันเริ่มกลับตัวมาเป็นขาขึ้นนะครับนะ ด้วยการที่ว่า มันทำ break high ใหม่นะครับนะ break high แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น internal range liquidity ของ swing นี้มาถึง swing นี้ใช่ไหมครับนี้พอราคาลงมาที่ internal range liquidity นะครับ ก็กลับตัวขึ้นมา แล้วก็ไปทำ high ใหม่นะครับนะ ก็ break external range liquidity นะครับเนาะ โอเค นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ราคาลงมาที่ ตัว liquidity นะครับ ใน discount นี้นะครับ ตรง in ตัว imbalance ตรงนี้นะครับ ปิดแล้วก็กลับตัวขึ้นมานะครับนะ เพราะฉะนั้นราคาก็ แนวโน้มก็คือของเมื่อวานจบมันประมาณนี้นะครับ แนวโน้มก็ต้องขึ้นขึ้นไปต่อนะครับเนาะ โอเค แต่ว่าขึ้นไปตรงไหนเราก็เล็งไว้ อย่างน้อยๆก็เท่าเท่านี้นะครับนะ ถ้าเท่าตรงนี้แล้วมันหลุดไปได้ก็ เราก็นี่เลยมาเล็งที่ตัว imbalance เอ้ยไม่ใช่ตรงนะ fair แบบ weekly fair value gap ตรงนี้นะครับนะ เราเราก็ไม่รู้มันจะขึ้นไปทดสอบตัว inversion fair value gap ตรงนี้หรือเปล่า หรือมันจะกลับตัวไปขาขึ้นสมบูรณ์ไปเลยนะครับนะ ก็ถ้ามีปัจจัยอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาตรงนี้แล้วเนี่ยนะ เราเห็น equal high ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็น ครึ่งหนึ่งนะครับนะ consequent ครึ่งหนึ่งของ gap ก็เป็น consequent encroachment นะครับนะ แต่ว่าจังหวะที่เราเข้าเรามาดูกันตรงนี้นะครับ นะอันนี้ เอช หนึ่ง นะครับนะมา เอ็ม สิบห้า ครับ ที่ผมเห็นนะ ก็ราคาได้ลงแล้วก็กลับตัวขึ้นแล้วตามที่เรา คุยกันเอาไว้นะครับนะแล้วเสร็จแล้ว ราคาก็ consolidate นะครับไม่มีอะไรนะครับนะก็ทำท่าปรับตัวขึ้นมานะซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจริงนะครับนะ เราก็อยากจะเห็นสัญญาณว่ามันมาเอา internal range liquidity ข้างล่างแล้วกลับตัวขึ้นเราก็จะ มั่นใจนะแต่นี่มันเล่นขึ้นเลยใช่ไหมครับนะเพราะว่ามันอาจจะไม่มีเหตุผลจะต้องลงมาแล้วก็ได้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะแล้วก็ ตรงข้างบนนี้นะครับก็ เป็น external range liquidity ซึ่งได้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับว่าราคาตรงลอนดอนมันมาป้วนเปี้ยนเดินเล่นอยู่ตรงนี้นะครับใน เอ็ม สิบห้า นะครับนะ เราไม่เห็นนะสัญญาณจะเข้านะครับนะ ยังไม่เห็นสัญญาณเข้าที่ชัดเจนนะครับนะเพิ่งจะมาเห็นตอนทุ่มตอน ตอนเย็นหกโมงเย็นนะครับนะหรือว่าเจ็ดโมงเช้าเปิดตลาดมาตึ้งนะครับนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรา เรามองนะครับนะว่า ตัว stop loss เราควรจะวางตรงไหนใช่ไหมครับนะเราอาจจะ ถ้าเข้าแถวนี้ก็ต้องมาวาง ไกลๆนี้นะครับ <laughs> ในความคิดผมนะเพราะว่ามันก็อาจจะมีสิทธิ์ลงมาถึงแถวๆนี้ได้นะครับนะหรือไม่ก็วางไว้ล่างนี้เลยแบบ คือตรงเนี้ยไม่มาแน่นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวาง stop loss ตรงนี้มันก็จะดูไกลมากเนาะ จากราคาตอนบ่ายเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับลงมา ลงมา เป็นเก้าสิบเนี่ยก็คือลงมาสิบ หมื่นหมื่นจุดนะครับ ตายพอดีนะ ใช่ไหมไม่ใช่หมื่นนะมันแบบพันนะพันพันจุดสิอันนี้ ใน Trading View มันทศนิยมสามตำแหน่งใช่ไหม โอเคนะก็จะเป็นเท่าไหร่หนึ่งสองร้อยหมื่นพันพันจุดนะครับทิ้ง stop loss หนึ่งพันจุด นะแต่ว่า หนึ่งพัน จุดนี้มันมีสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับนะ ตอนแรกผมเข้าว่าตรงนี้ consolidate แล้วก็ ที่มันทิ้งลงมาตรงนี้นะครับนะผมว่าเออมัน มันมาเข้าเอา ราคาให้เข้าตรง liquidity ตรงนี้นะครับนะ เนาะก็ซีถ้าเรา stop loss พันจุดตรงนี้นะครับนะ อาจจะไม่พันนะครับนะก็เอา เท่านี้นะครับนะ แล้วก็ ตัว อาร์ อาร์ ได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดสองต่อหนึ่ง อยู่นะนะครับนะที่เราเล็งเล็งมาถึงแกปนี้นะครับนะ มันก็ หนึ่งจุดสองต่อหนึ่ง อยู่มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะไม่น่าเกลียดมากนะครับนะ นะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะทำให้มันใหญ่ขนาดนั้นนะครับนะ โอเค คือคือถ้าเกิดว่าเป็นพอร์ตใหญ่มันก็ทำได้ครับนะ stop loss พันจุดแต่ถ้าพอร์ตเล็กเนี่ยนะ stop loss พันจุดเนี่ย คุณ ถามว่าเราเรา มีพอร์ตฟรีนะบางโบเขาเขาเขาให้เราเทรดเทรดฟรีสามสิบเหรียญใช่ไหมครับ ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเนี่ยนะครับนะพันหนึ่งก็ หมดนะสิบเหรียญ <laughs> หายไปเป็นลมเลยใช่ไหมครับ นะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นก็ ก็อาจจะไม่เหมาะกับ money management นะครับนะโอเคอ่ะไม่เป็นไรเรามาดูใน time frame ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็ ยังไม่เห็นอะไรนะครับนะ แม้ แม้แต่ตรงเนี้ยที่ที่บอกว่าใน เอ็ม สิบห้า เนี่ย เหมือนจะมี displacement ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยมีแกปตรงเนี้ยนะครับนะแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจที่จะเข้านะครับ เนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนรู้สึกทุ่มตอนสองทุ่ม กว่าจะมีข่าวใช่ไหมครับ นะ โอเค นะเรามาดูใน consolidation นี้นะครับนะ ตรง เนี่ย consolidation เนี่ยเราจริงๆก็ไม่น่าเทรดนะครับราคามันเนี่ยวนอยู่แค่นี้นะครับนะ เราอาจจะได้อยู่สักเท่าไหร่ เนี่ยเล่นกัน สองร้อยถึงสามร้อย จุดตรงนี้นะครับนะ ก็เออรู้สึกว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยไปลุ้นไปเหนื่อยไปลุ้นไปได้มาเหรียญสองเหรียญทีก็เสียเยอะนะครับนะก็อาจจะไม่ ไม่ค่อยคุ้มคุ้มแรงนะครับนะ งั้นเรามารอดูตอนที่ข่าวออกกันเลยดีกว่านะครับนะ ตอนนี้ก็คือเปิดมาทุ่มหนึ่งทุ่มนะครับนะหนึ่งทุ่มครึ่งนะข่าวยังไม่มานะแต่พอทุ่มครึ่งปุ๊บเหมือนตลาดแบบ จิตวิญญาณนะครับนะเนี่ยใกล้ๆทุ่มครึ่งราคาเริ่มวิ่งนะครับนะ เรามาดูใน เอ็ม หนึ่ง แล้วกันนะครับนะ ใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยนะครับก็ นะเอาเอาในที่ผมเห็นเลยแล้วกันนะครับนะ นะเรามาใน consolidate เนี่ยนะครับ เราเห็นว่าราคาเนี่ยนะครับ consolidate ตรงนี้ใช่ไหมครับเริ่มจาก consolidation นะครับ ราคา consolidation ลงมาเหมือนจะ displacement ขึ้นใช่ไหมครับตรงนี้นะเป็น displacement ขึ้นเพราะว่ามันลงมาที่ internal range liquidity ใช่ไหมครับแล้วก็ไปข้างนอกไป external range liquidity นะครับนะ แล้วก็ราคาย้อนกลับลงมานะครับนะตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งทุ่มนะครับนะ โอเคนะอันนี้ก็คือเป็น ตัว order block ใช่ไหมครับ ราคาลงมาถึงตรง order block ปุ๊บนะครับนะนี่ตีให้ order block ตรงนี้นะครับ ราคาลงมาถึง order block ปุ๊บมี displacement ขึ้นนะครับนะ ก็ถ้าถ้าเอาตรงเนี้ยถ้าเราเอาเอาในฟอร์มเนี้ยนะครับนะ นะคือต้องบอกก่อนว่าเวลามันอาจจะไม่ได้นะครับนะแต่ว่าดูทรงทรงมันได้นะครับนะ นี่ เนาะแล้วก็ เอาไปที่ high เดิมอย่างเงี้ยเราก็ได้ไปหนึ่งไม้นะครับนะ อ่าก็สองเท่านะครับพอตรงนี้นะก็อาจจะรีบออกสั้นๆนะเพราะทรงมัน consolidate มาตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ควรจะออกสั้นไปก่อน นะครับเสร็จแล้วพอออกสั้นปุ๊บทำท่าเหมือนจะไปใช่ไหมครับแล้วก็กลับตัวลงนะครับนะ ทีนี้พอกลับตัวลงเนี่ยตรงนี้ก็เห็นว่ามันลงแรงนะลงแรงนะมี gap นะครับนะมี gap ใช่ไหมครับ ราคา consolidate ตรงนี้นิดหน่อยนะครับมีไส้ทำท่าเหมือนจะกลับตัวนะครับแต่ว่า ราคาพุ่งลงนะแสดงว่ามัน respect ตัว gap นี้นะครับนะ ตัว gap ที่เกิดขึ้นนี่นะครับ ผมตีตรงนี้แล้วกันนะนี่ นี่นะครับนะ นะครับราคาแตะตัว gap นี้แล้วก็ลงนะครับแสดงมันมาแล้วก็มันลงมาหาอะไรนะครับนะ คือคือพอเราเห็นสัญญาณอย่างเงี้ยนะครับนะสัญญาณเนี้ยมันอาจจะอันตรายหน่อยนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะโดดนะครับนะยิ่ง ยิ่งเห็นว่าราคามันลงมาเนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ reject กลับมาแสดงว่าราคามัน respect gap นี้นะครับนะก็ควรจะลงมาทีนี้ลงมาหาอะไรนะครับนะ ลงมาหาขยายสักหน่อย นะครับ ลงมาหา liquidity ข้างล่างนะครับนะ ซึ่งเรามี ตรงไหนเราเห็นตรงนี้หนึ่งนะครับนะตรงนี้หนึ่งนะครับนะ นะครับ นะครับหนึ่งนะพอ respect กลับมาพอแตะนี้นะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะซึ่งถ้าถ้าถ้ามันแตะเนี้ยแล้วมันไปเนี่ยมันมันมันก็ควรจะเขียวนี้นะครับแท่งแดงนี้ก็ควรจะ ชนะเนื้อนี้นะครับหรือแล้วก็อาจจะ เข้ามากินตัว gap นี้ นะครับนะ นะครับ เดี๋ยว ลบไปก่อน นะครับ แต่ว่าราคามันแค่ขึ้นมาแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็เกิดแดงละแสดงว่ามันจะลงต่อนะครับเพราะฉะนั้น liquidity ที่สองคือตรงนี้นะครับ นี่นะครับนะ นะครับใครวาง stop loss ตรงนี้ไว้ก็โดนจึ้งไปเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายเป็นสายแบบ เทรดขึ้นเทรดลงนะครับนะก็ สายตีลังกาเทรดก็อาจจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ พอราคาลงปุ๊บ reject ลงมาปุ๊บ ย้อนตัวขึ้นมาครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับนะ เราก็ นี่เลยนะครับนะอาอาจจะไม่สวยมากนะครับเนาะ แต่ถ้าลงนี้นะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ ไม่แน่ใจแต่ก็อาจ อาจจะต้องอย่างนี้เพราะว่าถ้า ถ้าถ้าเกิดว่ามัน reject ลงมาอย่างนี้แล้วนะครับราคามันทะลุขึ้นมาตรงนี้จริงๆก็คือ ไม้นี้ก็ต้องก็ต้องยอมเพราะว่ามันอาจจะ ทะลุ gap นี้ไปนะครับเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปเลยก็ได้แล้วโดยเฉพาะราคามันเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะไม่เสี่ยงเทรดก็ได้นะครับนะ ตรงขาลงนี้นะครับทีนี้พอเราได้ liquidity ตรงนี้แล้วราคาก็ ขึ้นปรื๊ดเลยนะครับนะก็จะทำให้ตรงนี้นะครับนะแดงนี้ลงมาถึง liquidity ข้างล่างทั้งหมดแล้วก็ราคาก็ไปเนี่ยนะครับนะ กลายเป็น order block นะครับ โอเคนะ order block นะครับ แล้วก็ ตัวราคาก็ ยังไง เราเห็นอะไรอีกนะครับ นี่มัน เอ็ม หนึ่ง แล้วอะมันไม่มีเล็กกว่านี้ละ <laughs> นะอาจจะมี time frame ย่อยกว่านี้ อาจจะเห็นโครงสร้างบางอย่างนะครับนะเช่นว่าตรงนี้นะครับนะ ตรงตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มี gap ใช่ไหมครับ แต่พอราคากลับตัวแล้วปิดทะลุขึ้นมา ตรงนี้ก็จะกลายเป็น inversion fair value gap นะครับนะ ซึ่งมันอาจจะลงมา retest ราคาตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ใส่ชื่อก่อน ราคาก็ไม่ได้ลงมาตรงนี้นะครับ นี้ราคา displacement ขึ้นไปกลับมาที่ order block นะครับ ออกที่ไหนออกที่เดิมได้นะครับนะ ออกที่เดิมออกที่ high high เดิมก็ได้นะครับนะหรือว่าจะปล่อยไปหา target ไกลของเราไปไหนแล้ว <laughs> target ไกลของเรา เอ๊ะอ๋ออยู่นู่นเลยไปไกลมากนะครับนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ตรงนี้เวลาครับเวลากันนะตอนนี้ทุ่มทุ่มจะทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับนะอาจจะยังไม่ได้ มั่นใจมากนะครับนะในแง่ของว่าเอ๊ะมันจะ ไปต่อหรือเปล่า คือคือเปิดตลาดมาทุ่มครึ่งมันยังไม่มีข่าวว่าจริงนะครับนะแต่ว่ามันมักจะเป็นช่วงราคาที่ทองมันจะเริ่มวิ่งเอาตอนนี้นะครับ มันอาจจะถอยลงมาเคลียร์ liquidity ข้างล่างนี่อีกรอบหนึ่งก่อนจะขึ้นก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็เอา สั้นๆไปก่อนนะครับ นะในความเห็นผมนะใครอยากจะ ลองถือยาวนะครับนะ เช่นว่าตรงนี้นะ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับนะ เราก็ต้องรับความเสี่ยงตัวเอง อ่ะทีนี้นะครับ ตรง ตรงนี้นะครับนี่ ตรง ตรงนี้ราคาก็ขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ consolidate อีกแล้วนะครับนะทำ equal high ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ ตัว นี้นะครับนะ ตัว gap นี้นะครับนะเห็นไหมมี มี gap อีกแล้วนะครับ เป็น gap ลงนะครับนะ นะครับนะซึ่งพอ gap นี้ราคากลับขึ้นมาที่ gap นะมันหยุดไหมมันไม่หยุดมันไปเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอะไร เป็น inversion fair value gap อีกนะครับนะ โอเคนะซึ่งพอราคากลับมานะครับนะมัน respect ไหมก็ ก็ถือว่าโอเคนะคือมันเนี่ยมันโฮราคาอยู่เป๊ะเลยใช่ไหมครับแล้วราคาก็กลับขึ้นมาเพียง เพียง เพียงแต่ว่าราคามันก็มาเจอไอ้ตัว gap ข้างบนนี้เหมือนกันนะครับนะราคาก็ลงมาหาตัว order block อีกรอบหนึ่งนะครับนะ บวกกับตัว อ่า fair value gap inversion fair value gap ข้างล่างนี้นะครับนะก็ถือว่าเป๊ะไหมก็จริงๆมันก็ถือว่าเป๊ะนะพอลงมาปุ๊บนะครับ respect ราคานะครับนะคือไม่ทะลุนะครับทำให้เขียวขึ้นนะราคาก็ขึ้นนะครับนะโอเคตรงนี้ราคาที่มันลงใช่ไหมก็ ตรงเนี้ยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเข้าจังหวะออกตรงไหนอาจจะตรงนี้หรือเปล่านะ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ลงนะโอเคทีนี้พอราคาลงเสร็จตอนนี้ก็ตอนสองทุ่ม นะครับนะ อันนี้เปิดตลาดแล้วหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับราคา respect ตรงนี้แล้วกลับขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็น ก็จะมองเป็น fair value เอ่อเป็น order block จริงๆก็น่าจะได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวที่ลงนะครับแล้วก็ขึ้นนะแต่ว่าความขึ้นมันไม่ค่อย strong เท่าไหร่นะครับมันไม่ได้ push ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ย เพราะนั้นเราก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะครับนะ ทีนี้ตรงตรงนี้แดงนี้นะครับนะลงนะครับมาปิด gap นี้แล้วก็แตะ order block นี้แล้วก็เขียวขึ้นนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่าในแท่งแท่งนี้เนี่ยมันจะเป็นการไปเลยหรือว่ามันจะแค่แบบ consolidate ต่อนะครับตรงนี้ก็กลับมา consolidate อีกครั้งหนึ่งนะครับนะแล้วก็ทำท่าจะขึ้นเป็น breaker นะครับเนาะ นะครับเป็น breaker ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาลงมานะลงเสร็จขึ้นต่อนะครับนะโอเคตรงนี้เริ่มจะต่างกันกับอันนี้ละอันนี้ลงใช่ไหมครับเข้ามาที่ ตัว liquidity นี้นะครับนะแล้วก็ขึ้นแต่ว่ามันไม่ break นะครับนะอันนี้ มาลงเข้าที่ liquidity นี้นะครับนะ แล้วก็ขึ้นมาก็เหมือนจะ break นะครับ break แท่งนี้นะครับนะแต่ยังไม่ได้ถึงกับ break แท่งนี้นะครับนะ อ่าเราก็ ดูราคาต่อนะครับนะ ราคาลงมาอีกนะครับนะถ้าเรานับตรงนี้เป็น order block ตรงนี้ก็คือจังหวะที่ เราอาจจะเข้าได้นะครับนะหรือว่าเราจะรอให้เห็นเป็น propulsion block ก่อนก็ได้นะครับก็คือ ตรงนี้นะครับราคากลับมาที่ order block เดิมแล้วก็ determine ขึ้นนะครับนะเพียงแต่ว่าด้วยความเล็กเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นว่ามันมีแกลบเกือบอะไรหรือเปล่านะครับนะแต่ถ้าใจเรามันอยากจะขึ้นแล้วอะเพราะว่ามันจะขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับนะแล้วเราก็มีเป้าอยู่ข้างข้างข้างบนนู้นเลยเนี่ยนะครับ มันก็มันก็คงจะขึ้นได้อะนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เข้าได้นะครับนะ แล้วเราก็เปิดลองตรงนี้ไป stop loss ก็อาจจะ อุ๊ย Stop loss ก็อาจจะมาใต้นี้นะครับนะเพราะว่า เราได้ไล่ละมันอย่างนี้ใช่ไหมไอตัว นี้นะ เป้าหมายก็ conservative ก็ควรจะประมาณนี้นะครับนะก็คือเอา high เดิมไว้ก่อนนะทะลุไปแล้วฟอร์มตัวใหม่ค่อยว่ากันนะครับ อ่า แล้วก็พอราคาก็พอได้ถึงเป้านะครับนะหนึ่งเก้าศูนย์แปดนะครับนะอันนี้ แล้วก็มาตอน เนี่ยทุ่มนี่ทุ่มสี่ห้านี่ข่าวออกนะครับนะ ก็ตรงนี้ก็ consolidate เลยรอข่าวเพราะว่าสองทุ่มสี่สิบห้ามีข่าวนะครับนะ ราคา consolidate แล้วก็ drop ลงมาหาอะไรหา liquidity ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็กลับตัวขึ้นนะครับนะพอราคาลงตรงนี้นะครับนะก็จังหวะจะเข้าอีกรอบไหมก็เป็นผมผมก็ น่าจะลองเสี่ยงเข้านะ <laughs> นะก็ ดูในกราฟของ ดูในกราฟของเจ้าอะไรอะ ของ เอ็ม ที ไฟว์ อะครับนะผมก็ว่า มัน มันเป็น gap เลย gap ดึงขึ้นไปเลยนะครับนะแต่ว่า ตรงเนี้ยนะครับนะมันก็จะมีคนแบบอ่ะ จะช้อนข่าวหรือจะไปตามใช่ไหมครับเราก็มองอย่างนี้ครับว่ามันมี consolidate ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น order block ลงมาใช่ไหมครับ clear liquidity ข้างล่างนี้ไปแล้วนะครับนะ liquidity นี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับนะ ตรง equal low เนี่ยนะครับแล้วก็ displacement ขึ้นไปนะครับนะตรงนี้ก็อาจจะอาศัย institutional order flow นะครับนะ entry drill ก็คือเข้ามาแล้วก็ ราคาย้อนขึ้นมานะครับแล้วก็ displacement ไปต่อนะครับนะเราก็ย่อมาอีกเราก็เข้าอีกนะครับนะแล้วก็ รอราคามาที่ target ของเราก็คือขอบของตัว weekly fair value gap นะครับนะซึ่งผมก็ได้ทำการเทรดข่าวตรงนี้นะครับนะ นี่นะครับพอราคาพึ่งสี่ห้าปุ๊บมันบินพรึสขึ้นไปเลยนะครับพอราคาทำท่าจะย้อนมา เล็กน้อยนะครับนะด้วยความ แรงแล้วก็มีเป้าอยู่ข้างบนผมก็จัดแจง จัดแจงเข้าโดยไม่วาง stop loss <laughs> น่าเกลียดมากๆนะครับนะแต่ว่าก็พอราคามันเหมือนจะไปครับผมก็เริ่มมาวาง stop loss ให้ ใต้ low เดิมนี้นะครับนะถ้าโดนก็โดนน้อยอ่ะเอา ว่างั้นนะครับนะแต่จริงๆมาออกแค่ตรง ปลายไส้นี้นะครับนะก็เลยเหลือแค่นี้ใจไม่ด้านพอ นะ นะ ประมาณนี้นะครับนะ คือ ไม่ใช่ว่าผมได้ อาร์ อาร์ ห้าเท่านะ แต่ว่า หมายถึงว่า ผมพอรู้สึกราคามันไป ผมก็เลื่อน stop loss ขึ้นมาอยู่แถวๆนี้นะครับนะ แล้วก็ได้ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็มี แบบคันมือบ้างมันอีกอีกนิดนึงจะมาถึงตรงครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว gap นะครับนะของของ weekly fair value gap นะ ซึ่งสุดท้ายมันถึงนะ มันก็เกือบถึงนะ นะครับ ก็ไม่แน่ก็ ตอนช่วง หลังเที่ยงคืนอาจจะถึงก็ได้นะครับนะ โอเคนะก็อันนี้ก็เป็น มุมมองนะครับนะ อันนี้ก็เป็นการแชร์ ให้ดูว่า หมอมผมมองตรงไหนนะ ตรงไหน work ตรงไหนไม่ work นะครับนะ แล้วก็ที่ตอนนี้ผมพยายามฝึกดูก็คือว่าตัว inversion fair value gap นะครับนะ เราจะดูยังไงนะครับนะเนี่ยอย่างตรงนี้จริงๆก็เหมือนมีนะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น fair value gap ใช่ไหมครับ นะ นะครับ นะแต่ว่าพอราคามา เนี่ย พอราคาย้อนมา มันไม่ย้อนแล้วมันทะลุเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นพอ ราคาย้อนกลับมา respect ตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับนะ ราคาก็ลงต่อนะครับนะ ลงต่อมาปิดแกปนี้เนาะ โอเค แล้วก็แกปก็ควรจะโฮเอาไว้ได้นะครับนะ แล้วก็ตัว นี้ หรือว่าตรงนี้ปิดตรงนี้ นะ ก็ถ้าได้ทุกไม้มันก็เทพไปนะนะครับนะแต่ว่าก็โอเคละนะครับ เราได้กันลูกกุ๊กกิ๊กนะ ถ้าคล่องๆแล้วเราก็ค่อย รวยแล้วกันนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากให้เพื่อนๆ ลองสังเกตดูนะครับนะ ว่าเห็นด้วยตามนี้หรือเปล่านะครับนะ ก็คลิปนี้จบ